สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมก็มาสรุปตัวงานนะครับผมตัว Apple Watch Series 5 นะครับตัวนี้จะเป็นขนาด 40 มิลนะครับผม ก็ลูกค้ามาในการที่จอแตกนะฮะตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนียนกริบเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมยกเว้นนะครับยกเว้นในส่วนของเรื่องกันน้ำนะครับจะไม่สามารถกันน้ำได้ 100% นะครับแต่ว่าโดนฝนล้างมือได้ปกตินะครับผมในส่วนนี้ นะครับแต่ว่าเอาไปลงน้ำว่ายน้ำพวกนี้นะฮะจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะฮะที่สะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับผมทางร้านเองก็จะมีอยู่3สาขาด้วยกัน ก็จะมีที่เมกะบางนานะฮะ Terminal Asok แล้วก็ Union Mall นะครับผมถ้าเพื่อนๆสะดวกสาขาไหนก็เข้ามาใช้ได้นะครับผมมาใช้บริการได้เลยนะครับ ก็ในส่วนนี้นะผมช่างหนึ่งก็มาสรุปตัวงานแบบสั้นๆนะครับผมถ้า ติดขัดปัญหาในส่วนไหนก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์นะผมหรือว่าทักมาใน inbox ของเพจ Smile IT Service ได้นะครับผมทางร้านก็ยินดีให้บริการนะครับผมก็วันนี้ช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอและส่วนหน้านะผมสวัสดีครับ